คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบใครที่ไม่อยากดูคำหยาบก็ปิดนี้คลิปไปนะครับโอเคไหมอีอี ไปไปดูคลิปกันต่อเลย ไป ปิดเลยนะโอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมดิวนะครับวันนี้ เอ่อก็มีคนไม่เชื่อผมนะครับว่าผม มันจัดฉากนะครับแต่ผมจะมาโชว์ให้ดูเลยนะว่าผมไม่ได้จัดฉากนะครับเดี๋ยวมีใครออนอยู่ก็จะเชิญคนนั้นมานะครับ เดี๋ยวสร้างห้องก่อน แบบแบบสร้างสดๆเลยไหมเดี๋ยว คนในแคนมีใครออนบ้าง เดี๋ยวรอให้มีคนในแคนออนก่อนนะ โอ้ยเฮียนี่แม่งแหลมบนไม่เอาอ่ะมันกากเกิน เออใครดีวะ
Let's warm up.
เดี๋ยวทุกคนผมต้องหาคนมา เล่นละเดี๋ยวถามคนนี้ก่อน น้องทีมเต็มว่ะไม่เอาแรงบอลนะมันกากเกิน ผมต้องหาไม่เอาไอ้เหี้ยนี่มันกาก เดี๋ยวรอมีคนมาออนก่อนนะครับ โอเคนะเดี๋ยวตัดไปตอนมีคนมาออนแบบโหดๆหน่อย ไม่ไม่มีคนเลยไอ้นี่ไม่ก็ทีมเต็มเฉย โทษครับโทษ ไป
Let's warm up.
เดี๋ยวเรามีคนมาออนเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้มีไอดีมันมาด้วยว่ะไอสัตว์วิ่งออนแล้วมาเดี๋ยวเชิญมันมาคุยกันว่ามันจะว่างอยู่ไหม เชิญมาคุยกัน ไอดีม ไม่มาไอสัตว์ ทำไมไม่มาวะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันอาจจะทำที่อะไรอยู่ก็ได้มันมันเชิญไม่มาวะ เดี๋ยวพักมันไปหามันหน่อยไอ้ดีม ไอ้ดีมทำไมไม่ตอบวะ เดี๋ยวทำไมมันไม่รับวะไอ้ดีม ไอ้ดีม ไอ้ดีมแม่งไม่เสือ ไอ้ดีม เออไอ้ดีม รอมันตอบกัน โอ้ย รอทุกคนนะครับเดี๋ยวรอมันตอบกันนะครับไอ้ดีมันยังไม่ตอบนะครับ เดี๋ยวนะ เชิญไปเชิญไปใหม่ดิ ไม่มาว่ะเฮ้ยไอ้ดีมันมาแล้วโอเคไปนะครับทุกคนไปใน โอเคนะครับทุกคนน้องบอกว่ากำลังจะเล่น Free Fire อยู่นะครับโอเค มา มาเราจะได้เวลาหนึ่งหนึ่งกับไอ้น้องเร็วแล้วทุกคน เดี๋ยวขอตั้งห้องแป๊บละกัน โอเคไอดีมใช่ไหม ไอดีมงั้นเหรอ เฮ้ยทำไมมันพูดแบบ แปลกๆวะ มันนี่ไง มาดิมาดิไอ้สัสจะบอกนะว่ากูต้องเสียบัตรฟรีอะไอ้เหี้ยดีมมานี่ เอ้าไม่มาวะ ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่า ไอ้ดีม ดีมมา เฮ้ยไอ้สัสดีมมา ดีมมา อ่ะ เออ รอมาเชิญมาแล้วน่ะ เชิญแล้ว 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 เชิญเชลไอ้สัส โอเคโอเคมามาได้ได้มาเลย ก็มาดิเร็ว มาดิ โอ้มันเชิญไม่มา มาดิ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง ไม่ยอมมาเนาะ หนึ่งแปดหนึ่ง สองเจ็ด หกหนึ่ง โอเคแล้วก็จิ๊บหนึ่ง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 โอเคเดี๋ยวเราเอารหัสประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนรหัสก่อน หนึ่งเยอะไปว่ะ โอเคเปลี่ยนแล้วเฮ้ยทำไมเชิญมันไม่มาวะ ไอ้ดีม เนี่ยเชิญไปแล้วนะ What the fuck เร็วรีบมาไอ้ดีมอ่ะ กูทำเพี้ยอะไรอยู่เนี่ย เชิญแล้วว่ะอ้าว เอาเชี่ยแล้วไง เดี๋ยวปรับ เข้ามา เข้ามา เข้ามาเชิญไม่เห็นมีเลยเอ้า ไม่มีจริงดิ โอ้เดี๋ยวรอให้น้องมันเข้ามาได้ก่อนนะคะแป๊บนึงนะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มากดเลยนะ โอเคเราปิดตู้ก่อนไปบอกน้องมากดเลยนะครับ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผม ไม่ได้จัดฉากด้วยนะครับ เล่นก็คือเล่นเลย โอเคแล้วกัน น้องมันเข้ามาแล้ว มา มันไม่มีปืนห่าเหี่ยวจะเล่นมันไม่มี Desert อะครับ อย่างน้องมันชอบเล่นปืน จี สิบแปดว่ะ ปืนก๊อกอะ โอเค โอ้ย โอเคนะ ไอ้น้องแม่งหายไปไหนวะ เอ้ยไอ้น้องมึงมานี่ดิขา เฮ้ยอยู่ไหนเอ้ยแล้วแล้วแบบแบบ ไอ้น้องไม่ลอยอ่ะอย่าลอยนะจ๊ะไอ้น้องมันเล่นผิดกฎตลอดเลย น้องไก่ เอ้ยน้องไก่มานี่หน่อยไปไหนวะ ทุกคนน้องมันเล่นแอบอ่ะ จะบอกนะว่าไม่ออกมา ไปไหนวะเฮ้ยเห็นแล้ว เฮ้ยเอ็มห้าร้อยว่ะไอ้เหี้ยไอ้สัส อ้า เอ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ อุ้ยไอ้เหี้ยคมมันคมกิบ อย่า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 พึ่งยิงไอ้สัตว์น้องเร็ว ผมเล่นเอห้าร้อยไม่เป็นนะ โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยน้องแอดตัวปะ อย่าพึ่งนะน้อง ไอ้เหี้ยน้อง ไม่ยิงตัวยับเลย ผมจะต้องเติมยานะคะ บอกแล้ว ไม่ได้จัดฉาก จริงๆเลย เชี่ยเกือบตาย มาดิ ดีเสละกัน โอ๊ย น้องผมก็เล่นเป็นอยู่นะ เฮ้ยเหี้ย โอ้ยยิงโอ้ยเดี๋ยวตายว่าไม่ติด เดี๋ยวปรับมองรอบๆเข้าไปว่าทำไมหันไม่ได้ น้องน้องไอ้น้องไอ้น้องเอาเลยเหรอ เฮ้ยทำไมหันยากจังวะ อุ้ย อุ้ยทำไมน้องแม่งคมแปลกๆ ให้ใครเล่นให้หรือเปล่าน้องให้ใครเล่นให้หรือเปล่าน้อง ได้ ลาชาโป ไหนวะ ไอ้อะ อยู่ไหนเจ้าน้องเจ้าน้อง เดี๋ยวกูดาดน้องกูตายแล้ว เฮ้ยทำไมตำแหน่งผิดพลาดอ่ะ แล้ว กดตั้งไม่ติด ยังไม่ได้มองเลยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนสดๆร้อน เดี๋ยวน้อง ยาไอเด็กเขี้ย กูไปละจ้าอู้ อ้าว เช็ดว่ะยิงตัวว่ะโคตรโหดเลยนะครู วิเดี๋ยว ขอปรับปุ่มก่อนละกัน โอเค Desert เหมือนเดิมมาแหละ ภูมิใจกับน้องกูเลยว่ะ เอ๊ะทำไมมันตั้งไอ้วอลไว้ช้าแปลกๆวะกูเนี่ย หรือว่ามือไม่ชิน ยังไม่ได้วอร์มเลยอะ เดี๋ยวกูตั้งไอ้วอลไปนู่นเลยเหรอ เดี๋ยวทำไมมันแปลกๆวะ ลากก่อน ทำไมลากไม่ขึ้นอ่ะ หรือว่ายังไม่ได้ปรับ ดี พี ไอ หรือเปล่า โอเค ไง โอ้ยน้องไม่เอาปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาดิวะ Desert นั่นแหละ ไม่มีปืนละ วิแหลก ไม่ชินเลยว่ะ วู้ฮู้ มาดิมาดิ น้องไอ้น้องไอ้เด็ก อุ้ยเจ็บ ไม่ไม่นั่งตั้งไอวอลเลยอ่ะโคตรไก่ จบไหม ตั้งไอวอลไม่โคตรตั้งช้าอุ้ยเดี๋ยว อุ้ย เชดว่ะเชดว่ะ โอเค เล่นปืนอะไรดีวะ ผมอยากเล่นปืนอะไรดีอะ ปืนใหม่ดีไหมเออปืนใหม่ วู้ อ่ะไม่ติด มาดีนอนไอ้นอน นอนนอนมันนี่นอนโอ๊ยกระโดดไม่ได้ แตกตั้งไอ้บอไอ้น้องไม่ตั้งไอ้บอไม่ติดวะ เฮ้ยน้องกูบอกว่าถ้ามึงกดค้างเองไม่มีไอ้บอจริงดิ น้องกูกะ อะไรของน้องวะไม่มีไอ้บอจริงเหรอ วะ เดี๋ยวเอาไอ้บอให้น้องก็ได้ละกัน ไม่เลยละปืนอะไรเนี่ย ไม่ปืนลูกซองดีกว่า เดี๋ยวซื้อไอ้บอไปให้น้องสักลูกหนึ่งน้องเรามันกาก ไม่มีไอ้บอไม่เล่นไม่ได้เลยเออเยอะนี่เออ โอเค โอ๊ย ไอ้น้องไม่หายว่ะ วู้ อุ้ยเฮียน้องไม่เลือกสองไม่มีไอ้บอเหรอไอ้น้องมานี่ไอ้น้องมานี่ไอ้น้องมานี่อ่าอย่าเพิ่งยิงไอ้สัตว์เอาไอ้บอเอามีแล้วเหรอทำไมมึงไม่ตั้งไอ้น้องเลย โอ้สายเอาให้มันยิงเฉยคนเลวน้องกู เดี๋ยวขอเติมยาก่อนนะฮะน้อง น้องน้องน้องอย่าเพิ่งยิงกูครับน้อง หูกระโดดหัวเลย ไอ้น้อง ไปละ มีน้องกัน แต่ตาสุดท้ายมันจะกรีนน้อง ไม่ตายมาผิดพลาด อุ้ย ปวดแตก สงสารว่ะกูว่าตอนนี้น้องไม่หัวร้อนแน่เลยวะ ไม่เล่นตะไคร้บอกก็ได้น้อง เดี๋ยวอ่อนให้ละกันไม่เล่นลูกซองด้วยมาดิ อย่างเงี้ยแหละ เออน้องไม่ชอบเล่นไอโออ่ะ มาดิ อุ้ย เก็บลูกซองมาทำไม น้อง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 ชาย <laughs> ร้องแน่เลยว่ะ ไม่มีร้องอ่ะ ร้องโปอ่ะ น้องโดนมาเยอะแล้วแหละน่าจะชินแล้วแหละว่ายังไงก็แพ้ แล้วอุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บแค่ไอ้น้องอีกตัวอย่างเดียวเลย อุ้ยเจ็บ น้อง ยิงกูดิ ไอ้น้องมึงยิงเป็นไม่ได้เกม เย่เช น้องน้องน้องยิงดิ เดี๋ยวให้ยิงเอ้า จะมาอ่ะมาดิจะมาอ่ะ ตึ๊ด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  โอ้โหเจ็บ ยิงตัวดิ ยิงตัวดิมาดิโอ้ไม่น้องเหมือนจักไอ้บอยชักช้า โอ๊ย ไปทำไมน้องมึงไม่ยิงอ่ะค้างเหรอ อ๋อให้จะเติมยาอ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองน้องไก่ ปั่นหัวแม่ง ลำใส่ให้ปวดหัวเลย โอ้ยมันก็จะ <laughs> ทำไมมึงไม่ตายทำไมมึงไม่เตรียมเติมยาเลยน้องเร็ว โอ้ยมึงไปเล่นเป็นไรค้างเหรอ เป็นไรอ่ะปุ่มเป็นไรฮะน้องเอ็งเล่นเป็นไหม น้อง อันนี้อันนี้ แกล้งน้องนะ โอ้ยน้องมันก็เล่นดีๆหน่อย เราเล่นเราเล่นหยอกหยอก ไม่เล่นละเล่น เอ็ม ห้าร้อยดีกว่า เล่นดีๆดีกว่าน้องมันไม่ยอมยิงอ่ะ น้องมันยิงแหละแต่น้องมันยิงไม่โดน น้องไก่น้องไก่เป็นครับน้อง อันนี้น้องมันหัดเล่นในโทรศัพท์ใหม่นะคะคนน้องมันยังเล่นไม่ชินเลยน้องมันเล่นปุ่มไม่ชินนะครับ นี่ดิ อย่าบอกนะว่าออกแล้วอะไม่หรอกมั้งน้องโกงคงไม่เร็วขนาดนั้นหรอกไอ้สัตว์น้องน้องน้องมึงออกเหรอ ไอ้เชี่ยน้องหาย มันหายไปไหนวะโอ้ยอยู่นั่นนี่ไงดีเดี๋ยวบอดเหรอบอดเล่นให้เหรอเอ้า ไอ้เชี่ยเอาน้องออก เอ้า ไอ้เชี่ยน้องไอ้สัตว์น้องกูออกเหรอ โอ้ยเชดว่าน้องออก เอ้าน้องกูออกทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ น้องมันออกเลยว่ะ หัวร้อนจนออกอะครับทุกคน โอเคก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปละ